ไฮวันที่สองนะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังรอเตรียมขึ้นเขากระโจมก็แวะร้านค้าก่อน ให้ป้าเตรียมเสบียงให้เราเพราะว่า
ทุกคนก็จะงงว่าทำไมเราใส่ชุดเดิม
เออ <laughs> พูดถึงชุดเดิมใส่ชุดเดิมนี่ชุดเดิม มันคือวันใหม่นะไม่ใช่วันเดิม แต่ว่าเราไม่มีเสื้อผ้าแล้ว
แต่ว่าเรา เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะค้างสอง
เราใช่เราไม่คิดว่าจะค้างสองคืนเราก็เลยเอาเสื้อผ้ามาแค่ชุดนอนชุดใส่กลับแล้วก็ชุดที่เดินทางมา
ไม่มีใครเก่งเท่าหนูละเอาชุดนอนมาสามชุดเอามาทำไม แต่ชุดธรรมดาไม่มีนะ
ชุดด้วย กางเกงไม่มีเอามาแต่เสื้อ
ไม่มีเอามาแต่เสื้อเอามาทำไมก็ไม่
โอเค เอาชุดบอล
อืม
อันนี้ก็เตรียมขึ้นเขากระโจม
ยัง
นี่นะคะเขากระโจมอยู่ตรงนี้ นี่ เราเลี้ยวไปก็ขึ้นเขากระโจมเลยตอนนี้ก็แวะ ร้านค้าร้านสุดท้ายของเรา
อืมหาเสบียง
ส่วนตอนนี้ผู้ชาย
กำลังไปหาผ้าห่ม
ผู้ชายทั้งสองไปหาผ้าห่ม
เมื่อร้านค้าบอกว่า
แล้วก็ดูเสื้อผ้าด้วยนิดหน่อยว่าถ้ามี เพราะว่า ลุงกับป้าบอกว่าข้างบนหนาว ไม่ต่ำกว่าเอ้ยไม่สูง
เอ๊ะต่ำกว่ายี่สิบ
ไม่สูงกว่ายี่สิบองศาแน่นอนข้างบน
ต่ำกว่ายี่สิบแน่นอน
ใช่
เราก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าเมื่อคืน ชายบอกว่าอะไรนะพี่หยกนอนอะไรนะ
ไม่ชายมาก่ายไม่รู้ตัวเว้ย
เออ
เราไม่รู้ตัวไงแล้วก็อืมอืม สิบกิโล กับการขึ้นเขากระโจมครั้งแรกของพวกเรา เย้ แล้วก็ อ่า
ไอ้ตู้ไปก่อนเลย
และว้ารถ
เจอระวังดูนะของลงข้างหลังรถเปล่าเลยอ่ะ
ค่ะ
ต้องคอยระวังตลอด
เอาแล
เอ้
ว
อ
โอ้
ทางแคบแล้วเอายัง
<laughs> ทางก็จะประมาณนี้ไปก่อนนะคะ อ่า
โอ้ย
เอส
น้ำมันก็มันเซาะแซะทางเลย
ซอ ซอถนนทางมาแล้ว จุดกลับใจเขาบอกให้เรากลับใจได้นะ
กับใจ
โอ้ย
กลับกลับใจตอนนี้ยังทัน
เพราะเห็นทาง
กลับใจทันนะไอ้เด้อ
เลย จุดกลับใจ
ไปก่อนเลย
อ้า
อยากกลับตัวกลับใจ อยากเป็นคนที่ดีพอ ไปนี่นะเอียงหน่อยนะเออ ไปไปเลยจะไม่เอา ปล่อยนี่ปล่อยคันเร่งไม่ได้เลยเนี่ยเธอ เอาปล่อยคันเร่งทีแม่ง
โคตรชันเลยอะ
เอาปล่อยคันเร่งทีเป็นอื่นเลยเนี่ย
เป็นอึ
คือไหลลงไปเลยอ่ะ
เอาละ สูง
แล้วกลางรวมกัน
อย่า ไอ้นี่เลยการ์ตูนนะการผจญภัยรออยู่ข้างหน้า
เออ เอ อเออไป จานตู้มาแล้ว
นะคะ
ตู้ต้องไป จะให้ตู้ไปก่อนจริงๆอะ
โอ้
เออ เออ
ทางในกล้องก็คือแบบว่าจะดูเหมือนแบบว่าไม่ได้แบบว่ายากไม่ได้อะไรทั้งนั้นแล้วแบบว่าเป็นขรุขระขรุขระแต่จริงๆแล้วคือแบบว่า ยากมาก นี่นะคะ
อุ้ยอย่างนี้ดีกว่า
นี่คือการผจญภัยของเรา
อุ้ยสูง
อุ้ย
จริงๆ
ดู
ตอนนี้เราเหมือนอยู่บนท้องท้องฟ้าเลยอะคือมันไกล
หนึ่งแปดร้อย ไป ไปก่อนเลย
อันนี้
มาก
อย่างเงี้ย
อย่า
มึง
ฝากกระเป๋ากันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
พี่ตูนรู้สึกถึงนึกถึงอะไรคะ
อย่าหยุดอ่ะอึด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 อ่ะยืนไปยืนไป
นึกถึงจุดกลับใจ
ยืนไปอย่างเดียวอึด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 อ่ะเกียร์หนึ่งอย่างเดียว
อ๋อตรงนู้นก็สูง
ใช่
เกียร์หนึ่งอย่างเดียวอึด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 
ไป
ลงทางขวาสุดไม่ง่ายกว่าหรอ
ใคร เราอะ
เฮ้ยสบาย
สายเลย
ชิวชิว
ต้องถ่ายเราเขาถ่ายจานตู้ไว้
<laughs> เผื่อจะช็อตเด็ดเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว ดึกดึกดิกดิกไปแล้วอุ้ยโหดขึ้นไปแล้ว
ติ๊ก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 มา
พี่ตู้ขึ้นสบาย
เรานี่ดิ
เราเนี่ยสิ
จับไว้
ใช่แล้ว ไอ้เธอ สู้เขา เอือ ทางโหดเนี้ย
นี่ต้องไปอย่างนี้แบบเลย
นะ ไม่
ทำไมฟ้องอะไรอีกอะ
ยังไงคะยังไงคะ
ฟ้องอะไรอีก อ๋อ
<laughs>
อะอยู่นี่
อีกสองโลก็จบแล้ว
ทำไมอ่ะมันน่ากลัวขนาดนั้นเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้โทรหาเราจะถ่ายคลิปถ่ายรูป ใช่ไหม
เอ๊ะต้องอัปเดตหน่อย
ใครเป็นมึงกับกู
<laughs>
กูมาเรื่อยๆ เอาครับตรงนี้ครับ วัดใจครับทางดีๆตู้ไม่ไปครับตู้จะลงน้ำครับ เพื่อนรอชมครับ จะจมหรือว่าจะยังไงครับ กลางเลย เอาละครับ หุบเลยครับ มือหนึ่งอย่างเดียว สายไปสายเลยไปอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดตรงไปตรงไป ไป ไป มาแล้วขา อุ้ยโอ้มา
นะคะ
อาจารย์ยกลงน้ำบ้างครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นซอหยกค่ะ
เอาสึกเป็นยังไง
ผมรู้สึกอยากลงรถค่ะอะไรเล่น
ว้าย
แต่
เอียงขนาดนี้
เป็นไง
แต่ไม่ต้องค่ะแต่ไม่ต้อง
เป็นไง รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง ลองจุบลงไปเลยนะบุ๋มเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
ค่อยนะ
ไม่ไม่
ไปไหม
ไม่ไฮ คนมาแหละ
อารมณ์ขับกับอารมณ์นั่งคนละอารมณ์เลยนะ
อ่
ยาก
าเจ๊งเจ๊
อ่า
เจ๊งแล้วแพ้
ง
ไม่โดน โอ๊ยชนะ
มาแล้ว
เอ้
เปลี่ยนคนขับครับ
เป็นคนขับค่ะ
อาหาร
อาหาร
อาหารครับ
อ้าวเหรอหรือว่าเปลี่ยนแบมค่ะ
ซอหยกซอหยก
แอบลองขับมั้งเปล่า
แล้วเลยแป๊บนึงกำลังมันเลย
ไป ก็ ฮะ
ก็วัดใจ
จะลงได้เหรอ
ได้เลย
แล้วไปทางไหนอะ
แล้วถ้ามึงอ่ะ มึงซ้ายดีกว่าวะไปเลยขวาไปเลยมึงอ่ะ กูกูขวาอยู่แล้ว
อืม
ไป
บอกวัดใจอาหาร
กดดันอีกแล้ว
ฮะ กูไปก่อนกันนะ
ดูนะพี่หยกดิ
พี่ตู้ก่อนนะพี่ตู้ก่อน ไหนๆก็เลยแล้วพี่ตู้
ไป แรงเลย เฮ้ยอย่างแรง
ให้พี่ตู้นำทาง
ไปเลย
แรง
ไม่เป็นไร ไม่ได้
อุ้ยมันลึกมากเลยนะอุ้ยมันลึกมาก
ปิดปิด อุ้ยมันลึก ไม่ได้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 
ฮะ ดึงเหรอ เออถอยหลังได้ปะล่ะ รอ ถอยหลังได้ปะล่ะ
เธอเราอย่าลงกันเลยดีกว่าค่ะเราอ่ะมันจะเละเอา ไปจุดกลับใจไหมพี่ตู้ ไปแล้วก็กำลังจะ
อ๋อหนามอีกอ่ะ
<laughs> เราก็จะทำการช่วยเหลือพี่ตู้แล้วนะคะทุกคน
หนึ่งสอง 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 เออค่อย
ไป
ๆนะครับ
เอ๊ะเปลี่ยนพลขับแล้วนะคะ
นะครับ
พลขับ สรุปบอกว่าใจของเรา <laughs> ไม่ไปต่อค่ะ
เกม
พี่จะลงแต่พวกเธอไม่ให้ลง
ของเยอะ
ก็คนของลงไปแล้วอ่ะ
นี่
ยอด
แต่ทางข้างหน้าคือนู่น ชันนะนะนะคือชันเลยอะขึ้นไปชันเลยอะ
ชันมากอ่ะ ไปจอดตรงนั้น
เพราะฉะนั้นเราต้อง
เปลี่ยนคน
<laughs> เปลี่ยนให้มืออาชีพขับนะคะ
แต่ไม่กล้าให้แบมภาพเหรอ
ฮะ
<laughs> เขาก็ไม่กล้า
โอ้ดูพี่ตูดิ พี่ตูจะกิ้งออกมาวะเธออุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล้ม
ยังยังยัง
กดดันจ้า
เฮ้ยใส่พี
ในที่สุดสำเร็จแล้ว เธอ
อะไร
มองย้อนกลับไปข้างหลังสิ พ่อสูง
ยังยังยังไม่จบ
ยังไม่ถึง คิดว่าจะถึงแล้วนะ โอ้ยดูวิวดิ
จุดชมวิว
อุ้ยอากาศเย็นมาก อืม โคตรดีเลยอากาศ
อ๋อรถยนต์ก็ลงไม่ได้เหรอ
อ๋อนู่นไง บอกว่าใจที่เราไปติดมาลมนั่นน่ะ ที่พี่ตู้ติด นี่ ตรงขาวๆที่
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เขากระโจมครับจุดใจกลางหัวใจวันนี้ผมจะมาสอนชกลมครับอันนี้คือชกลมของจริง โอ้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 
ร้อย
ร้อยครับตู้ติดครับ
เรียบร้อย
เก็บ เอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยระวังหิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโหย
เฮ้ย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 
ตอนนี้เราก็กำลังหาที่กางเต็นท์กันนะจ๊ะ ว่าน่าจะได้ตรงนี้โอ้ย
นี่ก็ดีนะ
อืม คืออะไรอ่ะ เอ้า อะไรกันลื่น อะไร เอ้าเอ้าเอ้า อะไรกันล่ะ ขึ้นมาแบบว่า ไอ้นี่มาเลยมันล้มอะไรตรงนี้เนี่ย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังเริ่มกางเต็นท์แล้วก็ฝนมาอีกแล้วขาวโพลนเลย เปี่ยวกับชายกำลัง ช่วยกันกางเต็นท์อยู่นะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะเปียกแล้วค่ะ
โคตรชอบเลยอะ
ก็ชอบชอบบรรยากาศ
แต่ตอน เราไม่มีอะไรเราก็ขึ้นไปขนเสบียงมาก็อยู่ยืนยืนอยู่นี่คืนนี้เหรอ
เอาจริงเหรอ
ตั้งนี่เลย
นี่นะคะ ไปดูเต็นท์พี่ตู้กัน พี่ตู้เป็นไง
เป็นยังไง สำเร็จไหมเต็นท์เราอ่ะ
ได้อยู่
นี่ก็คือของของกินเราที่ซื้อมาจากข้างล่างนะคะทุกคนก็คือไม่ไหวแล้วฝน ขอไปเก็บของแป๊บ
ป้าบอกไม่พอเดี๋ยวป้าขี่ขึ้นมาให้
อะไรนะ
ป้าบอกถ้าไม่พอเดี๋ยวขี่ขึ้นมาให้
แป๊บบอกไม่พอเดี๋ยวขี่ขึ้นมาให้ โอ้โห ทาง
ตกหนักแล้ว แล้วก็ แอบมาหลบฝนกันในเต็นท์ก่อนนะคะ หนักมาก ตอนหนักมันหนักมาก
เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
โอ้เปิดไม่ได้เลย เปิดคือเปียกเลยอะ ค่ะอู้ขาวจั๊วเลย
เออหมอกแบบว่าเปิดมาตกใจเลยอะ
<laughs> ชุดเดิม
ดูดูดูมีมีเด็กน้อย
นี่เพื่อนร่วมทาง
แก่กว่าเรา <laughs> หลบฝนขอหลบฝนหน่อย
ใช่
เริ่มหยุดแล้วแหละ
เริ่มไล่ไปแล้ว
อืม
เพราะว่าลมมันแรง
หลับคลิ้มเลย
แต่คือเป็นหมอกขาวจั๊วเลย
ใช่ โหดูตรงนู้นดิ
อืม อย่างนั้นเราไม่ต้องไปเชียงใหม่ก็ได้เนาะ
เออ
พออยู่ในกล้องแล้วมันไม่เห็นอะมันเป็นหมอกแบบนั้นเลยนะ
ตอนนี้ครับอยู่เขากระโจมครับข้างบนครับยังสวยครับเพื่อนๆมืดมากครับอยู่ ติดชายแดนเลยครับอันตรายโคตรโหดครับตอนนี้มองอะไรไม่เห็นครับ กลางเต็นท์ครับโอ้โหเต็นท์ก็ไม่รู้จะปลิวไปเดินไปหรือเปล่าคืนนี้ครับเราก็ไม่รู้เอาตะเกียงสามอันเลยเหรอ สองอันพอ เรียบต้มครับ ต้มยำครับ ครับโอ้ไงยำปลากระป๋องครับ
มันนะ
ไง
อร่อย
นี่เต็นท์เราครับ เราอยู่ข้างบนสุดเลยครับจุดชมวิวเลยมาครับ
เขาแยกไปนู่นเลยอะไกล
นี่ตำรวจอยู่ข้างล่างนู่นทหารครับเราก็ไม่รู้ว่าอันตรายขนาดไหนครับเราก็ลุ้นครับวันนี้เป็นทริปที่เสี่ยงที่ปกมากครับ
ไม่คุยกับใครแล้วหิวมาก
อุ้ย
ๆบริการบริการรอบตัว
ทายชาวสกุลสดทาบทำบริการรอบตัวทายคนตอนสดน้ำเนี่ย อืม อากาศนี้โคตรหนาวหนาวหนาวเลยอ่ะ เพลงหน่อย อืม
อืมดูดิต้มยำ
ก็เธอเอาไอ้หม้อจานมา ไม่
ไม่มี
อุ้ยอ่ะ
ไว้เถอะ
จะอยู่ยอดดอย
ร้อนปะเนี่ย
อุ้ยร้อนว่ะ
ไม่ต้องเอาหรอก
ยามเช้าจิบกาแฟ เฮ้ย กาแฟอะไรนะขวดสีนี้
กาแฟฟองฟอดเลย
กาแฟลาเต้เหรอ
ใช่โอ้ของจริงครับ สวยมากครับ นี่ครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ ความสวยงามครับ ใครขึ้นมาครั้งชิดนึกครั้งหนึ่งในชีวิตครับต้องมาพิชิตเขากระโจมนะครับบอกเลยว่าของจริง บรรยากาศแบบนี้ครับ ทำพอเมียจิบเบียร์บางบางเฮียพอยังร้องงี้ป่ะ ล้างจานครับนี่เพื่อน เอาไอ้ ตากผ้าครับ เต็นท์ครับ เป็นไงบ้าง
น้ำ น้ำมัน
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
เฮ้ยมันโชด หัวขึ้นมาเดี๋ยวมาดูข้างเร็วเรื่องสุดท้าย
ตรงนี้ครับต้องระวังครับทากครับดูดเลือดครับผมโดนไปสองทีครับเลือดไหลไม่หยุดเลยครับ อันตรายมากเพื่อน
ต้องใช้ซอฟต์เฟลข้างมัน เนี่ยดูดิ
อย่างนี้
มันงอชูคอขึ้นมา
อยากมีน้องหมาครับคอยเฝ้าเต็นท์ให้นะครับ
โดนผึ้งต่อยกันไปสองตัวแล้ว